สวัสดีค่ะ พี่เหมียวค่ะ วันนี้นะคะ พี่เหมียวจะ แนะนำคลิป2นะคะสำหรับ คนที่ถามกันมาเยอะมากนะคะ กับนวัตกรรมการร้อยไหมนะคะ แล้วก็ การโบท็อกนะคะ ต่างกันยังไงนะคะ ควรจะทำอะไรดีนะคะ ก็ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกนะ อาจจะขยับนิดนึงนะ ช่วยกันดูนิดนึง เดี๋ยวทีหลังพี่เหมียวต้องหาที่วางแล้วเนาะนะคะ ตอนนี้พี่เหมียวขับรถอยู่นะคะ ก็ โบท็อกกับร้อยไหมนะคะ ก็ในเราพูดในแง่ของการปรับหน้าเรียวดีกว่านะคะ ก็การปรับหน้าเรียวนะคะ ก็โบท็อกเนี่ยจะไปลดกล้ามเนื้อกรามที่พี่เหมียวเคยบอกเนาะตรงนี้นะคะ ก็กล้ามเนื้อกรามทำให้รูปหน้าเราดูเล็กลงนะคะ ส่วนไหมนะคะเป็นการยกหน้านะคะ ยกกระชับหน้าเหมือนอย่างนี้ นิดนึง ฉะนั้นเนี่ยเวลาเหมือนเรายกหน้าขึ้นบางคนหน้าหย่อนคล้อย จากที่จะเป็นตัว V ก็จะเป็นตัว U ใช่ไหม ยกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูเรียวขึ้น ฉะนั้นเนี่ยความแตกต่าง2ตัวนี้เนี่ยใช้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ โบท็อกลดตรงนี้นะคะ ร้อยไหมยกตรงนี้นะคะ จริงๆโบท็อกก็สามารถยกได้นะคะ โดยการทำเทคนิค Dermolift แต่ว่าถ้าคนหย่อนคล้อยมากๆ ไม่สามารถที่จะ ยกได้ 100% นึกถึงเวลาเราอะไรหนักๆเนาะ มันก็จะยกไม่ได้เท่ากับไหมนะคะ แต่ไหมเนี่ยก็การเห็นผลจะช้านะคะ เพราะว่าการทำงานต่างกันนะคะ โบท็อกนะคะ เป็นการลดกล้ามเนื้อของเราให้หยุดทำงาน ก็เรียกว่าหยุดทำงานดีกว่า หยุดทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ ให้หยุดทำงาน ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นผลตั้งแต่ 2-4 อาทิตย์ แต่ไหมเนี่ยเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ การกระตุ้นคอลลาเจนของร่างกายคนเราต้องใช้เวลาประมาณ 26 วันขึ้นไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเห็นผลจะต้องหลังจาก 26 วันหรือประมาณ 1 เดือนไป ถึงจะเริ่มเห็นผลแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นตั้งแต่ 1-6 เดือนเลยนะคะ ไหมตัวนี้เป็นไหมละลายนะคะ ที่ใช้อันนี้วันนี้เราพูดกันเรื่องไหมละลายกันนะ ตัวที่ใช้เยอะที่สุดนะคะ เป็นไหมที่ร้อยหัวใจ ฉะนั้นเนี่ยไม่มีอันตรายอะไรเลยนะคะ ร้อยหัวใจได้แสดงว่าอยู่ที่หน้าเนี่ยไม่มีอันตรายอะไรเลยนะคะ ก็สามารถร้อยได้แต่ว่าจะเห็นผลช้านิดนึง และจะค่อนข้างเห็นผลแบบเป็นธรรมชาตินะคะ หมายความว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ไม่ได้ดีขึ้นปุ๊บปั๊บรวดเร็วนะคะ เหมือนกับการลดกรามลดปุ๊บอาจจะเริ่มบางคนแบบเห็นผลชัดเจนหน้าเล็กลง แต่ก็แล้วแต่ความชอบแต่บางอย่างเนี่ยคือมันก็จำเป็นต้องร้อยไหมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าความแตกต่างมันแตกต่างกัน การใช้ต่างกัน บางคนอาจจะต้องทำทั้งสองอย่าง บางคนอาจจะทำแค่โบท็อกอย่างเดียว บางคนอาจจะร้อยไหมอย่างเดียว อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัญหาอะไรบ้าง แต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใครสงสัยก็ส่งรูปมาประเมินกันก่อนดีกว่านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาแนะนำต่อเนาะ เดี๋ยวพี่เหมียวขับรถก่อน บ๊ายบายจ้า